สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะวันที่ 26 ตุลาคม 2565 นะคะ ช่อง Chuti Bohktoh นะคะ ก็มีข่าวสารดีๆนะคะ มาอัปเดตแล้วก็มาบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เป็นชาวไร่ชาวนานะคะ ที่เป็นเกษตรกรนะคะ ได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ เกี่ยวกับเงิน 1,000 บาทนะคะ ที่เป็นโครงการไร่ละพันนะคะเนื้อหาในคลิปจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะแม่ตาลก็อยากจะขอกำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของแม่ตาลด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าแม่ตาลทำคลิปดีมีประโยชน์นะคะ ก็อยากจะขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยนะคะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ลงทะเบียนเกษตรกรของปีการผลิต 2565/2566 แล้วนะคะ ได้เช็คข้อมูลกันหรือยังคะ ตอนนี้นะคะทางภาครัฐนะคะ เขาก็เปิดให้เช็คข้อมูลแล้วว่านะคะ ใครจะเป็นผู้ที่ได้รับเงินในการช่วยเหลือเกษตรกรตรงนี้บ้างนะคะ เพราะว่าถ้าลงทะเบียนไว้แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ตรวจสอบสถานะนะคะ สถานะยังไม่เปลี่ยนนะคะ เงินกดตรงนี้ก็จะยังไม่ได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นก็มาฟังข่าวนี้กันเลยนะคะ โครงการไร่ละพันหรือเงินส่วนต่างประกันรายได้ข้าวนะคะ ได้รับการอนุมัติโครงการจากคณะรัฐมนตรีและอนุมัติงบประมาณจากการประชุมพิจารณาคณะรัฐมนตรีนะคะ จากนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็จะมีการดำเนินการนะคะ ที่จะโอนเงินจ่ายให้กับเกษตรกรชาวนาที่มีสิทธิ์ได้รับเงินหรือไม่นั้นนะคะ ก็ต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตร ปีการผลิต 2565 แล้วเท่านั้นนะคะ หากใครนะคะที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน หรือว่าขึ้นทะเบียนแล้วข้อมูลยังไม่ได้ถูกบันทึกเข้าในระบบนะคะ ก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะต้องเช็คสิทธิ์แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลนะคะว่าลงทะเบียนเกษตรกรหรือว่าลงทะเบียนผู้ปลูกข้าวเนี่ย การปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรของท่านเนี่ยอยู่ในระบบของการส่งเสริมการเกษตรหรือยังนะคะ วิธีการตรวจสอบนะคะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ชงโคนะคะ เดี๋ยวแม่ตาลจะทิ้งลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ให้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ จะเป็นเว็บไซต์ของชงโคนะคะ แล้วก็เว็บไซต์ของ Farmer นะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่ฟังคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่คอมเมนต์แล้วก็กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะคะ พอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะที่กดเข้าไปในลิงก์แล้วนะคะ มันก็จะเข้าไปที่ หน้าจอนะคะ ก็จะเป็นแบบฟอร์มนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านใส่เลขที่บัตรประชาชน 13 หลักลงไปนะคะ พอใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดค้นหานะคะ หากตรวจสอบแล้วนะคะ ก็จะขึ้นชื่อเกษตรกรนะคะ แล้วก็จะขึ้นปีที่ปรับปรุงเกษตรกรล่าสุดนะคะ ถ้าหากเกษตรกรล่าสุดนะคะ ขึ้นเป็นปี 2565 ก็คือข้อมูลนะคะโดนปรับปรุงแล้วนะคะให้เป็นการปรับปรุงล่าสุดแล้วท่านจึงจะมีสิทธิ์ในการช่วยเหลือด้านเกษตรกรจากทางภาครัฐนะคะแต่ถ้าตรวจสอบข้อมูลตามที่บอกแล้วทั้งหมดนะคะแต่ข้อมูลการปรับปรุงยังไม่เป็นปี 2565 นะคะแสดงว่าท่านจะยังไม่มีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือจากทางภาครัฐนะคะเพราะว่านะคะก่อนหน้านี้แม่ตาลเคยทำคลิปไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเงินไร่ละพันนะคะแล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายท่านนะคะที่เข้ามาบอกว่าเข้าไปเช็คทีไรนะคะก็ยังเป็นข้อมูลของปี 2564 อยู่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครที่เข้าไปเช็คแล้วข้อมูลยังไม่เปลี่ยนแปลงปรับปรุงเป็นปี 2565 นะคะแม่ตาลแนะนำนะคะให้ท่านนะคะเข้าไปที่สำนักงานการเกษตรอำเภอด่วนเลยนะคะไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้นะคะให้เป็นข้อมูลล่าสุดคือปี 2565 นะคะก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่เป็นผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวแล้วก็ผ่านการประชาคมในระดับหมู่บ้านมาแล้วนะคะก็ตรวจสอบณปัจจุบันถ้าข้อมูลยังไม่ปรับปรุงก็อย่างที่บอกนะคะให้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะให้ปรับปรุงข้อมูลนะคะเพราะว่าถ้าปล่อยไปเรื่อยๆแล้วนะคะท่านก็จะยังไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะก็อย่าลืมกดติดตามช่องของแม่ตาลไว้นะคะเพราะถ้ามีข่าวสารดีๆข่าวสารมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องไหนแล้วแม่ตาลจะรีบมาลงข่าวสารแจ้งพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันทันทีนะคะฟังคลิปนี้แล้วนะคะสามารถกดเข้าไปที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ไปเช็คข้อมูลดูนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ